ว่าวันนี้เราพกมาเพียงแค่500เท่านั้น 3,000 เลยเราโอ้โห เราพกมาเพียงแค่500เท่านั้นนะ Wild Bounty Showdown กันอีกแล้วนะวัยรุ่น บอกเลยว่าคาวบอย cowgirl ของเราในวันนี้มันอยู่ในตาราง bonus time กันด้วย บอกเลยว่าช่วงเวลา bonus time ในช่วงของต้นเดือนนี่มันมาดีจัดๆนะ ยังไงถ้าสมมติว่าเพื่อนๆไม่เชื่อนะต้องมาลองจริงๆ โอเควันนี้เราพกมา500แล้วขอไปเริ่มกันที่ bet 10ก่อนแล้วกันอะ เริ่มกันที่ bet ยอดฮิตกันเลยนะ bet 10 turbo auto ด้วยแบบนี้ บอกเลยว่าคงต้องไหลยาวๆรัวๆโอ้โห วันนี้มีเป้าไว้ขอสักประมาณสัก 4,000 ก็โอเคละ ถ้าสมมติว่ามันจ่ายนะ ไม่จ่ายก็ค่อยว่าอีกทีไม่งั้นก็ค่อยเปลี่ยนไปเกมอื่น แต่บอกเลยว่าวันนี้เรามาในช่วงเวลา bonus time มันคงไม่แย่หรอกมั้งตัวจ่ายราคาจ่ายแล้วพวกนี้จะสวยดอกนี้มาวายเต็มหน้ากระดานดอกนี้ลั่นไปอีกหนึ่งทีแล้วมีหมวกมาด้วยยาวๆแล้วมีโอ้โหนึกว่าจะเคตกในช่องหนึ่ง ดีๆหน่อยเว้ย เออคาร์บอยสวยโอ้ย วายตกช่องสามไม่จ่ายเฉย เคมาดอกนี้แล้วหมวกมาต่อซ้ำอีกหนึ่งทีแล้วมีคาร์บอยมาเรื่อยๆต่ออุ้ยแล้วไม้นี้สวยดิ โอ้โหแล้วไม้นี้ไปจบกันที่รางวัล super mega win ที่ 1,166 1166 นะ โอ้โห เอาแล้วมันมาแล้ว คาร์บอยนะ งั้นขอไปต่อที่ bet 10นี่แหละกันนะ ยังคงค้างเอาไว้ต่อที่ bet 10แล้วบอกเลยว่าช่วงเวลา bonus time มันของจริงจริงๆแล้วเรียบร้อยไม้นี้มาอีกทีนึง 1,300มันมาติดๆกันเลย ห่างกันเพียงไม่กี่ไม้เท่านั้นแล้วดอกนี้มันไปจ่ายกันอีกแล้วแล้วเงินรางวัลรวมรอบนี้ก็คงไม่พ้นกับรางวัล super mega กันอีกรอบแต่พิเศษกว่ารอบที่แล้วนะรอบนี้มันจ่ายมามากกว่ารอบที่แล้วไปถึง 2,134 โอ้โหมึงต้องขอพักหายใจแป๊บนึง มันจ่ายเดือดจ่ายบ้ากันเลยนะเมื่อกี้ บอกว่าตัวจ่ายมันมาดีจริงๆสำหรับสาวถ้ำเอ้ยคาร์บอยสาวถ้ำอะไรเราเมื่อกี้ไปเล่นสาวถ้ำมานะโอ้โห อารมณ์น่าจะยังคงค้างกันอยู่สำหรับเกมเมื่อกี้ เอ้ยเอา โอ้ค้างแบบหน้าเมื่อกี้นึกว่า scatter มันจะลงเพราะปกตินี้แบบพอ scatter มันจะตกนี่มันจะมีแบบช่วงเวลาการค้างนิดนึง โอ้โหโอ้โหโอ้โห งั้นเราไป auto 30หมุนไปเอาแล้วขยับ bet ขึ้นมาที่ bet 30แล้ว auto ไปเลยเอา30หมุน ไหลๆไปเลย โอ้โหแล้วสำหรับใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะวัยรุ่นสามารถกดที่หน้าโปรไฟล์ของช่องเราเพื่อรับชมคลิปเก่าๆของช่องเรากันเลยนะบอกเลยว่าเสพความบันเทิงกันได้เต็มที่เลย มันๆทั้งนั้น สวยเอ้า นึกว่าตัวจ่ายจะลงเมื่อกี้ เออ โอ้โห22กดตั้ง bet 30นะแม่งจ่ายไปแค่22เหลือจะเชื่อเว้ยเฮ้ยดอกเมื่อกี้ โอ้โหโอ้ จ่ายหน่อยเถอะฟรีเข้าด้วย แต่ไม่เป็นไรนะมันก็ยังถือว่ามันจ่ายโอเคอยู่ ใช้เวลาเพียงไม่นานเท่านั้น4 นาทีกว่าๆหรือเปล่าไม่ชัวร์มันจ่ายมาถึง 3,400 แล้วเรียบร้อยดอกนี้ 3,500 แล้ว อุ้ย ไม่ใช่แค่ 3,500 ดิ 3,600 แล้วด้วย ของจริงว่ะ Wild Bounty Showdown โอ้โหใจก็อยากจะขยับ bet ขึ้นไปที่มากกว่านี้แต่ขอค้างไว้ก่อนแล้วกันนะอยู่กันที่ bet 30นี่แหละ ยังไง turbo auto แบบนี้จะเข้า free spin หรือเปล่า แล้วขาด scatter อีกเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นแล้วเรียบร้อยดอกนี้ scatter ตกมา3ตัวเข้าให้แล้วแล้วเราไปลุยกันก่อนเลยสำหรับการเข้า free spin ใน bet 10 bet 10ไปแล้ว bet 30กับ10หมุน พูดลิ้นพันกันหมดแล้วเว้ย มาหน่อยเว้ยตัวจ่ายดีๆตัวจ่ายเดือดๆเนี่ย โดนเข้าให้โอ้ยเอไม่ตกช่อง3อีก แล้วคิดสภาพดูนะไม่รู้นะหน้าจ่ายเมื่อกี้ถ้าเอตกช่อง3มันจะเดือดขนาดไหน คูณ32เข้าให้ด้วย น่าจะพอได้อิ่มเลยแหละ โอ้โห 4,100แล้วว่ะ เอาจริงๆมันก็ถึงเป้าของเราที่เราตั้งไว้กันแล้วนะเพราะว่าวันนี้เราพกมาเพียงแค่500เท่านั้น 3,000 เลยเราโอ้โห เราพกมาเพียงแค่500เท่านั้นนะแล้วบอกว่าไม้นี่อุ้ย 4,700ว่ะ แล้วบอกว่าต้นเดือนนี่มีกำลังเล่นหน่อยเว้ย อาจจะเห็นว่าพกงบมาเยอะหน่อยนะช่วงต้นเดือน เงินเดือนออกเว้ย สวยแล้วไม้สุดท้าย โอ้โหเราไม้สุดท้ายไม่จ่ายนะแต่เรามาสรุปผลรางวัลรวมกันดีกว่านะเข้า free spin รอบนี้10หมุนสลับ bet 30มาจบกันที่ 5,544 โอ้โหราคาจ่ายสวยจัด อ่ะขอขึ้นไปที่ bet 40แล้วกัน สวยเอ้ย รับน้อง bet 40มันก็เอาแล้วว่ะ โอ้โหยังไม่เข้าฟรีนะดอกนี้ scatter มา2ตัว แต่โอเคเลยนะไม่แย่เลยรับน้อง bet 40มันก็จ่ายเข้าไปเมื่อกี้ แต่ bet 40ไม่ค่อยชอบว่ะแล้วโดดไป bet 50แล้วกันนะ หรือมันไม่จ่ายแล้ววะ อ่ะงั้นค้างไว้ที่ จะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีอ่ะงั้นเราพอแค่นี้ดีกว่านะได้มา 9,000 ก็ถือว่าโอเคแล้วบอกเลยว่าอิ่มจัดๆนะ 9,000 ใส่ไปแค่500เท่านั้น วันนี้500นะวันหน้าจะมีสัก 5,000 โอ้โหแล้วใครที่ติดตามมาดูใต้คอมเมนต์ที่ทำการปักหมุดเอาไว้ได้เลยนะจ๊ะแล้วขอย้ำอีกหนึ่งครั้งว่าส่วนใครที่กำลังมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกสามารถกดที่หน้าโปรไฟล์ของเราเพื่อรับชมคลิปเก่าๆของเรากันได้ก่อนเลยนะด้วยนะ